ก็ขอเจริญพรในวาระนี้ ที่ญาติโยมทั้งหลายได้ชมในรายการแล้ว อาตมาภาพ ในนามของเจ้าอาวาสวัดวีระโชติธรรมาราม ก็ขอเชิญชวนญาติโยมร่วม กันมาสร้างกิจกรรม ในพระพุทธศาสนาในวัดวีระโชติธรรมารามนี้โดยเฉพาะวัดนี้ก็มีการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลาเฉพาะวันเสาร์ที่สองและเสาร์ที่สี่ของทุกเดือนเป็นเวลาแค่คืนเดียว ซึ่งใช้เวลาไม่มาก เพื่อให้ญาติโยมคล่องทั้งทางโลกและทางธรรมเพราะนั้นขอให้โยมมีโอกาสได้เดินทางหรือบางคนอาจจะมากราบมาไหว้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วนี้ก็ขอเจริญหรือจะมาร่วมบุญกุศล กับทางวัดการให้ซึ่งกันและกันเราก็ให้ความสุขแบ่งกันเรื่องเมตตาธรรมเป็นศูนย์รวมประชาชนเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนแต่สุขมากกว่านั้น ผืนดินนี้จะมีกี่ร้อยล้านพันไร่ก็ไม่สำคัญเท่ากับเอาธรรมะไว้ในใจโยมไปปฏิบัติบ้านเมืองจะมีความสุขมากขึ้นสุดท้ายนี้อาตมาก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพมีหลวงพ่อพุทธโสธรเป็นต้นและพระเดชหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นที่สุดตลอดถึงคุณบิดามารดาพรหมเทพเทวาทั้งหลายโปรดได้ดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ชมในรายการนี้ที่เดินทางมาสร้างกุศลในวัดวิโชตินี้และวัดต่างๆก็ดีขออานุภาพทั้งหมดนี้จงเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองญาติโยมสาธุชนทั้งหลายให้มีความเจริญให้มีความรุ่งเรืองสืบเบื้องหน้าไปตลอดกาลจนอวสานการพระพุทธศาสนามีพระนิพพานเป็นที่หมายเทอญ